สวัสดีค่ะโรสนะคะข่าววันนี้โรสก็จะมาเมาส์โมเมนต์นะคะ แต่ว่าไม่ได้มาเมาส์โมเมนต์เอิร์ธมิกนะจ๊ะ จะมาเมาส์โมเมนต์ของคู่จิ้นคู่หนึ่งซึ่งมาแรงไม่แพ้เอิร์ธมิกเลย และก็ตีคู่มากับคู่เอิร์ธมิกเลยนะคะ กับคู่จิ้นเอดินสมพรนั่นเองค่ะทุกคน คู่นี้ก็คือมีความจิ้นกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะตั้งแต่พี่เอิร์ธน้องปิ๊กคือได้รับเลี้ยงน้องแมวทั้งสองตัวนี้มา เขาก็ดูมีความ match มีความคู่กัน แล้วก็มีความเหมือนเจ้าของนะ ไม่ว่าเอดินเนี่ยจะเป็นแบบแนวแบบสุภาพบุรุษดูสุขุมนุ่มนุ่มลึกเหมือนพี่เอิร์ธนะคะ ส่วนสมพรนี่ก็คือสวยไม่อะไรกับใครนะคะ มีความสวยน่ารัก คล้ายๆเจ้าของเลยก็คือน้องมิกซิลนะคะ คู่นี้ก็คือมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าในวันนี้สำหรับชาว shipper ที่อยู่เรือเอดินสมพรหลายๆคนก็คือใจแทบจะสลายเลยนะ เพราะว่าตอนประมาณเกือบเกือบบ่ายสามโมงของวันนี้นะคะ ของวันคริสต์มาสอีฟวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะ ก็คือพี่เอิร์ธอะได้พาน้องไบรตันไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะตรวจว่าท้องหรือเปล่า พี่เอิร์ธสงสัยว่าอุ้ยจะได้เป็นเอ่อ เป็น เป็นตาพูดอย่างนี้ได้ไหมจะได้เป็นตาเป็นเอ่อมีหลานให้ได้เลี้ยงหรือเปล่านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ในไลฟ์ของ L'Oreal กับเอ่อ นีโอ ที่พี่เอิร์ธเข้าไปกับ นีโอ นะคะ ก็เคยได้พูดเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ยไบรตันท้องหรือเปล่าทำไมดูตัวแบบตัวอวบๆอะไรอย่างนี้จัง ซึ่งนีโออ่ะเขาก็ได้ช่วยเลี้ยงให้พี่เอิร์ธด้วยนะคะ อยู่ช่วงหนึ่งนีโอบอกว่า ไบรตันกินเยอะจริงๆไบรตันกินเยอะมาก ไม่น่าจะท้องนะ น่าจะอ้วนนะ น่าจะแบบมีความอวบอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าไบรตันเนี่ยไม่ได้กินแค่ของตัวเองเท่านั้น แย่งเอดิน แย่งพี่ชายกินด้วยนะคะ ซึ่งพี่เอิร์ธก็ยังมีความแบบเคลือบแคลงใจ ยังมีความสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยไบรตันจะท้องหรือเปล่านะ
แต่ช่วงนี้เหมือนเอดินกำลังติดสัตว์ก็เขาก็เลยทำแบบมีพฤติกรรมแบบนั้นมา
อืม
ก็เลยต้องแบบดูแลเขาดีๆ
อืม
อื
ใช่ครับ
อืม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 
ม
ไม่รู้ว่าไบรตันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อืม
ไบตันก็น่าเป็นห่วง
ยังเป็นห่วงอยู่
ใช่น่าสิเป็นสาวสวยซะด้วย
น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงเพราะว่ากินเยอะ
คนเนี้ย
อืม
พุงจะแตก ถ้าบอกเลยว่าไบตันเนี่ยนี่คือเรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงเขาเรียกว่าหลังบ้านเรื่องหลังบ้านเรื่องจริงนะฮะ
<laughs> ครับ
คือคุณเอิร์ธเขาห่วงว่าแมวเขาท้องนะฮะแต่ความจริงคือเวลาผมให้อาหารนะฮะผมให้ไปสามนะครับสมมติให้สามตัวนะฮะ
ครับ
เอดินกินช้าสุด
อืม
บิ๊กเบนก็ได้มันจะกินเร็ว
อืม
พอไอ้ไบตันมันกินเสร็จนะฮะมันก็จะไปแย่งแย่งของเอดิน
อืม
เออ
กินและเอดินมันเป็นแมวที่ไม่
ไม่หือไม่เออ
ไม่มีฟึดฟัดไม่มี
ไม่หือไม่
ไม่ว่าไม่
ฟึดฟัดไม่ไม่เออ
อือ
ว่าไม่
ใช่ไม่
ฉันก็ไปกินจาน
ว่า
ว่า
อื่นก็ได้พอไปไปดูพอไปจานอื่นก็จานอื่นก็หมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
อ
อืม
ใช่ไบตันก็เลยเขาเรียกว่ากำลัง
ืม
สวาปามไป
อุดมกำลังบักอยู่กำลังเล่นกล้ามกำลังเล่นกล้าม
ไบรตัน
เหมือนน้องกำลังคืนฟอร์ม
อะไรเงี้ย
แต่ไบรตันเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ
ใช่ฮะ <laughs> เพราะปกติแล้วตอนแบตตันมาแรกๆคือผอมมากคือแบบเหมือนจะไม่ใช่สายพันธุ์สกอตติชเลยผมยังงงว่านี่
ครับ อืม
นี่
โดนยอมแมว
เออโดนย้อมแมวปะเนี่ยสรุปเลี้ยงไปเลี้ยงมาคือน้องเขาตัวพอง
อ่า
แต่เขาน่ารักนะเขาน่ารัก
ขึ้น ใช่ขนยาวขึ้นแต่ไม่แน่ใจว่าที่ขนยาวเพราะว่าท้องหรือว่า เขาคืนฟอร์ม
เพราะว่าอะไรคะ
เขากินเยอะ
กินเยอะกินเยอะใช่ไหมโอเค
เขากินเขากินเยอะจริง
ไม่ต้องเครียดเออเขาแค่กินเยอะ
ใช่ ได้ครับ
มันก็เหมือนคนที่คนถามว่าบูลลี่ว่าท้องเปล่าจริงๆเขาแค่กินชา
ๆอืม
อ๋อ
บูเสร็จ
เออ
แค่นั้นเองแต่จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าท้องก็ได้แต่อย่าเพิ่งตอนนี้เพราะว่าเลี้ยงไม่ไหวอ่ะ
อืม
เลี้ยงไม่ไหว
ยังไม่ไหวงานเยอ
ไม่ไหวจริง
เพราะถ้าถ้าตอนนี้จะไปตกที่นี่ฮะ
ะ
ๆ
อ่ะพี่เอิร์ธก็ไม่ชัวร์วันนี้ก็คือไปตรวจแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ผล อ่ะระหว่างที่เราเห็น ไอ จี Story ของพี่เอิร์ธแล้วว่าพาน้องไบรตันไปตรวจครรภ์นะคะทุกคนก็นั่นแหละอย่างที่บอกชาว shipper เรือเอดินสมพรก็คือใจสลายเลยว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นสรุปแล้วเขาไม่ใช่พี่น้องกันหรอ เขาเป็นอะไรกันอ่าสรุปแล้วไม่ได้คู่กับสมพรหรออะไรอย่างเงี้ยเรือเอดินสมพรก็มีความสั่นคลอนขึ้นนะซึ่งโรสก็ชอบมากเลยเข้าไปอ่านก็คือ ก็คือสนุกมากก็เอ็นเอ็นดูชาว shipper เรือนี้มากๆเลยนะคะมีความแบบว่าคร่ำครวญกันเล็กน้อยจนทำให้แท็กเอดินสมพรติดเทรนเลยนะทุกคนติดเทรนอันดับต้นๆเลยนะ สุดสุดมากจริงๆ แบบมีอันนึงที่เป็นรูปของ เอดินกับไบรตันที่เอ่อรูปดูแล้วเหมือนกำลังคอเคลียร์มีความแบบคริสเหมือนคริสเตียนเหมือนจูกันแล้วก็เขาก็เอามาใส่เป็นบทของพระจันทร์มันไก่ที่แบบว่าเอ่อรู้ไหมถ้าทำอย่างนี้มันจะยิ่งทำให้แบบยุ่งยากขึ้นนะแล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนกับว่าไบรตันตอบว่ารู้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซวกันว่าแบบอุ๊ยมี something กันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีคนแซวว่างว่าอุ้ยสมพรก็คือแบบ ไหนเคยมาจีบฉันไงที่ผ่านมานี่คือเป็นแค่หน้าที่เท่านั้นหรอ <laughs> เอาบทพินัยกรรมกับเอ้ยพินัยกรรมกับไม่ใช่เอาบทของนิทานพันดาวมาอีกนะคะทุกคน ใช่เราก็เคยเห็นเขานัวเนียกันเคยเห็นแบบเอดินดูแบบเหมือนจีบสมพรมาตลอดเหมือนมองแต่สมพรมาตลอดเวลาถ่ายรูปก็คือ feel เหมือนพ่อแม่ของเขาทั้งคู่ feel เหมือนป้าเหมือนพ่อของเขาที่แบบว่าคอยมองกันและกันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็คือเรือแล่นเรือนี้ไปไกลมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะโดน สกัดขาสกัดดาวรุ่งแบบนี้นะคะแต่พอสามทุ่ม พอสามทุ่มนะคะพี่เอิร์ธก็ได้มาลง ไอ จี Story อีกครั้งและในครั้งนี้ก็ทำให้ชาวด้อมหลายๆคนที่อกหักแล้วก็ไป <laughs> feel แบบไปนั่งอกหักไปนั่งกินเหล้าก็เริ่มจะกลับมาเฮฮากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะพี่เอิร์ธอะได้อ่ะลง ไอ จี Story ว่าแบบเออไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วก็คือหนูอ้วง <laughs> พี่เอิร์ธบอกจริงๆแล้วหนูอุดมสมบูรณ์เฉยๆนะน้องไบรตันไม่ได้ท้องนะคะแล้วก็เหมือนมีคนเขาไปถามในของโรงพยาบาลเหมือนกันแล้วโรงพยาบาลเขาก็ตอบมาเป็นรูปอัลตราซาวด์ให้ดูเลยว่าไบรตันไม่มีอะไรอยู่ในท้องนะคะไม่มีน้องน้อยอยู่ในท้องจริงๆสรุปแล้วไบรตันไม่ได้เป็นมือที่สามของเรือเอดินสมพรนะคะทุกคนสบายใจได้ สำหรับเรือนี้ยังคงแล่นต่อไปได้อย่างสวยงามนะคะเราชอบอันนี้มากเลยอะที่เขาแบบออกมาเหมือนแถลงข่าวอะเขาบอกว่าด้านหนุ่มเอิร์ธยอมรับเป็นห่วงความรู้สึกลูกสาวด้วยโดนโยงเป็นมือที่สามกระทบความสัมพันธ์ของเอดินสมพรซึ่งตนในฐานะคนเป็นพ่อเข้าใจความรู้สึกของแต่ละฝ่ายดีทั้งยืนยันระหว่างไบรตันและเอดินเป็นเพียงพี่น้องเท่านั้นรับยังไม่ได้ปรึกษาปัญหากับน้องชายคนสนิทขอเวลาปรับความเข้าใจก่อน <laughs> ทุกคน แถลงข่าวสุดเป็นห่วงความรู้สึกลูกสาวจ้าโอเคโอเค มีอีกอันที่เป็นเหมือนกับ feel เหมือนแถลงข่าวแบบนี้เหมือนกันนะคะอ๋อนี่ไงอ่าเป็นด้านของความรู้สึกของบิ๊กเบนนะคะที่เป็นน้องของทั้งไบรตันแล้วก็เอดีนนะคะว่ารู้สึกเช่นไรบ้างเขาบอกว่าด้านหนุ่มบิ๊กเบนเผยความรู้สึกของพี่ๆทั้งสามคนเกี่ยวกับข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นพร้อมยังบอกอีกว่าไม่ต้องห่วงบิ๊กเบนจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดพร้อมทั้งบอกอีกว่าพี่ไบรตันตอนนี้อาการท้องอืดดีขึ้นแล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงจบข่าว สรุปคือพี่ ไบรตันไม่ได้ท้องนะคะทุกคน ไม่ได้ท้องนะจ๊ะเออเขาแค่อ้วนเขาแค่ท้องอืดเฉยๆนะคะอ่ะสำหรับใครที่อยู่เรือเอดิน สมพรก็สามารถแล่นเรือต่อไปได้อย่างสบายใจนะคะทุกคนตอนนี้ไม่มีปัญหามือที่สามนะคะยังคงเป็นพี่น้องกันอยู่นะคะ โอเควันนี้จบข่าวแค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับข่าวโมเมนต์ของเอดินสมพรที่เกิดขึ้นประเด็นดราม่าร้อนแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายสามกว่าๆนะคะตอนนี้ได้อ่า สิ้นสุดเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะคลายปมเรียบร้อยแล้วทุกคนก็สบายใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย